สวัสดีครับ ท่านสมาชิกทั้งหลายครับวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สามารถ Channel นะครับ จะมาแนะนำวิธีการหมกไข่ หรือฟักไข่นะครับ อันดับแรกก็จะมี ไข่ที่เราตากแดดนะครับพอ แดดมันหมาดนะครับ แดดเดียวมันหมาด ไม่ให้เปียกมากนะครับ ไข่ตั๊กแตนก็จะเป็นลักษณะ เป็นแท่งที่ฝังอยู่ในทรายที่เราเก็บครั้งแรกนะครับ ก็จะมีทั้งแบบไข่ยาวไข่สั้นนะ นี่ นะครับ เสร็จแล้วก็มีกระบอก กระป๋องนะครับอะไรก็ได้นะครับ นะเจาะรูนิดนึงนะครับนะฮะเจาะรู ฝาของมันนะครับเจาะรู นะครับ อะไรก็ได้นะครับที่เป็นกระบอกเราตรงที่จะใส่ ไข่ได้นะครับอันนี้ผมแค่เอา ของที่ ผมเคยใช้มานะครับ แล้วก็มีทรายนะครับ อันดับแรกไข่ตั๊กแตนนะครับ แล้วก็ต้องเอาทรายใส่ไปก่อนในกระบอกนะครับ ทรายใส่ในกระบอก ไม่ได้ใส่ให้เต็มนะครับเพราะว่าเราต้องใส่ไข่ใส่นั่นอีก ใส่ไข่กับพวกไอ้ ฝอยมะพร้าวนะครับ นี่ก็ใส่ให้พอดีก่อนต้องใส่ไข่กับฝอยมะพร้าว นะครับ ตามเทคนิคแล้วทรายตัวนี้ต้องมีความชื้นนะ ไม่ใช่ทรายแห้งนะครับ ถ้ามันแห้งนะครับเราก็มี น้ำเนี่ยเข้าไปช่วยในการ นะให้มันชุ่มสักนิดนึงไม่ต้องเปียกมากนะครับ นะบางเจ้าก็บอกโอ้โหรอบเป็นจุดน้ำ นะครับเปียกอาจจะทำให้ไข่เน่าได้นะครับ เอาแค่ชื้นๆนะครับ เสร็จแล้วก็ ไก่เกลี่ยเพราะพร้อมที่จะใส่วางไข่ ไม่ต้องมากนะครับเอาแค่ระดับของที่จะวางไข่นะครับ ถ้ากระบอกสูง ถ้ากระบอกยาวเกินไปนะครับก็จะทรายก็จะเยอะ ก็อุณหภูมิของทรายก็จะช่วยได้เยอะนะครับถ้ากระบอกสั้นอย่างนี้ เราเอาระยะสั้นนะครับ ไข่นะฮะแล้วก็มาเรียง ไข่ ใส่กระบอกไว้ ผมก็ไม่เรียงครับผมก็หว่านเลยครับปกติ อันนี้ก็ทำให้มันดูเป็นระเบียบหน่อยก็คือวาง ชั้นเดียวนะครับไม่ต้องสองชั้นนะครับ ชั้นเดียว เดี๋ยวมาดู ก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ วางไข่ให้ ชั้นเดียวให้นั่นได้เหลือไว้ใส่ ฟาง ฝอยของเปลือกมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเรา ฝอยเปลือกมะพร้าวใส่นะครับ นี่หน้าตาของ ฝอยมะพร้าวนะครับแล้วก็จะมาโรยใส่ มันเป็นลักษณะเบามวลเบานะครับ นะฮะ ใส่ ชั้นบนนะครับใส่ให้เต็มพื้นเพราะว่าตั๊กแตนเวลามันไต่ออกมาเนี่ย ขอบด้านบนจะเป็นอุปสรรคในการปีนออกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ ให้พอดีขอบ แต่ อย่าแน่น อย่าพอดีขอบมากเกินไปนะครับเพราะว่าเราต้องปิดฝาอบก่อน ตั๊กแตนมันมีขนาดเล็กครับใหญ่กว่าลูกยุงนิดตอนออกใหม่ๆ เพราะฉะนั้นกะว่าให้ตัวมันไต่ออกมาทางรูที่เราเจาะไว้ได้นะครับ ก็ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ รถเราตัดตอนไปเลยนะฮะ ตัด พออันนี้ตัวนี้มันจะมีขอบของมันอยู่แล้วดีอย่างหนึ่งนะครับ ขอบของมันอยู่แล้ว พอเราใส่พอดีข้างในมันจะต่ำกว่าข้างบนอันนี้มันจะสูงกว่าหน่อยนึงเนี่ยพอดีตั๊กแตนเดินไต่ได้ นะครับตามขอบ นะครับ พอใส่ลักษณะนี้แล้วนะครับเราก็มาพรมน้ำนะครับพรมน้ำด้านบน ผมให้ชุ่มเลยนะครับครั้งแรกนะผมให้ชุ่มแล้วก็ ปิดฝาอบ นะครับ ปิดฝา เดี๋ยวผม ขอแนะนำไปทางที่ปิดฝาก่อนนะครับ เราปิดพอชมพรมให้เปียก ชุ่มนิดนึงนะครับไม่ต้องเปียกมากจนถึงน้ำนองนะครับ เอาให้ชุ่มเพราะว่าเราต้องทิ้งปิดฝาเนี่ยนะครับ เราต้องปิดฝาอบไว้ก่อนนะครับ ปิดฝาอบเสร็จแล้วเราก็เอาไปอบนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวพาดูนะครับ นี่ครับ เอาใส่ในถังอบไว้นะครับ ก็จะมีฝากระปุกอยู่แล้วครับ มันลักษณะนี้นะครับเราก็ใส่ไว้ในถังอบหรือว่ามีถังโฟมอบไว้นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับเพราะว่า อุณหภูมิของมันต้องอาศัยความชื้นนะครับ ในการฟักไข่ เสร็จแล้วก็ อบในถังเมื่อกี้นะครับ อุณหภูมิความชื้นกับการอบร้อนมันก็จะร้อน จากทรายขึ้นมา แล้ว ทำให้แต่ตั๊กแตนเนี่ยออกไว นะครับ เสร็จแล้วพอ ทิ้งไว้สัก2 วันนะครับ 2-3 วันเนี่ยเรามาดูว่า สีของฝอยมะพร้าวเนี่ย มันจะสีเข้มหรือสีจางอย่างลักษณะนี้ ถ้าจางลักษณะนี้อย่าให้จางอย่างลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าเขาเรียกว่าแห้ง เพราะถ้าแห้งแล้วไข่ก็ไม่ออก เพราะว่ามันไม่มีความชื้น เราก็เปิดถังอบเมื่อกี้นะครับ มาดู ถ้ามันลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ฉีดช่วงเช้านะครับ ไม่ต้องฉีดให้เปียกนะฉีดพอให้ ชุ่มๆเราก็จะทิ้งไว้อีก2 วัน พอฉีดลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ไปอบไว้เหมือนเดิม อย่าให้แห้งอย่างนี้นะครับนะฮะ เพราะว่าถ้าแห้งเนี่ย ความชื้นมันไม่มี ไข่ก็จะไม่ออกนะครับ เราต้องฉีดให้ชุ่ม เสร็จแล้วก็อบไว้เหมือนเดิม ปิดฝาเหมือนเดิมครับ นะปิดฝาไว้แล้วก็ทิ้งไว้ไปอีก2 วัน แล้วก็มาดูใหม่ เปิดใหม่ นะครับ นะ แล้วก็มาฉีดใหม่ทุกเช้านะครับ ต่อไปถ้าสมมุติว่านะครับ มันมีตัวตั๊กแตนเนี่ยออก นะครับ เราก็ออกจากหม้ออบฝาอบนะครับ เราก็ออกจากไอ้ถังอบ ออกมาเสร็จแล้วเราก็ ถ้ามันมีตั๊กแตนออกแล้วนะครับ เราเปิดฝาตัวนี้ออกเลย เปิดฝาตัวนี้ออก เสร็จแล้วก็ฉีดพรม เนี่ย ฉีดพรมลักษณะแบบเนี่ยทุกเช้าจนกว่าไข่จะหมดนะครับ ฉีดพรมเสร็จแล้วเราหาถุงหรือหาถุงใสถุงอะไรเนี่ย มาห่อ นะครับ ถุงใส ถุงนี้ก็ได้ครับ ถุงหูหิ้วนี่ก็ได้ นะครับ ถุงหูหิ้วเนี่ย มาห่อไอตัว เนี่ยกระปุกเนี่ยห่อไว้ อันนี้เทคนิคของผมเองนะครับ นะ พอห่อไว้เนี่ย มันได้จากความชื้นด้วยห่อด้วย แล้วก็เหลือรูไว้ให้มันออกสัก จากปลายถุงนะที่เรามัดอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ เราใส่ถุงนะครับ นะฮะถุง หูหิ้วนะเนี่ยนะฮะ บางคนก็ใส่กระสอบแล้วแต่นะครับ เดี๋ยว ผมมือเดียวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมทำให้ เสร็จนะครับ แล้วก็มัดไว้นะครับ ที่จริงถุงมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็เหลือรูให้มันออกสักนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไต่ออกรูนี้นะครับ นะทุกเช้าเราก็ฉีดพรมน้ำเข้าไป ฉีดพรมน้ำเข้าไป ไม่ต้องให้เปียกนะครับ เดี๋ยวตั๊กแตนที่มันออกแล้วเนี่ย เราทำอย่างนี้ถ้ามันออกไข่แล้วนะ มันก็ทยอยออกมาทยอยออกมา จนกว่าจะหมดนะครับ พอใกล้จะหมดแล้วรู้สึกว่าจะไม่ค่อยออกแล้วเนี่ยเราค่อยมาแกะถุงตัวนี้ออก นะครับ แกะถุงตัวนี้ออกแล้วก็ฉีดพรมตอนเช้า เสียงดังนิดนึงนะครับรถ แล้วก็มาแกะถุงออกอย่างนี้ แล้วก็ฉีดโฟมตอนเช้า ไข่ที่เหลือก็จะทยอยออกนะครับ ก็จะเป็นการ ฟักไข่ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาลักษณะนี้ นะครับ นี่ นะครับโดนตุ้งตุ้งตุ้งดิ้งเนี่ย นี่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ อาทิตย์น่าจะอาทิตย์หนึ่งกว่าๆแล้วอาทิตย์กว่าแล้วนะเพราะว่าผมคนฟักเอง นะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ subscribe ด้วยครับเผื่อมีคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำใหม่ครับ สวัสดีครับ